สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องบุญรวย ชาแนล ด้วยนะคะ คลิปนี้ถือได้ว่าเป็น episode ที่หนึ่งของช่องบุญรวย ชาแนล ที่ทางบุญรวยได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเรื่องเล่าจากหมอดูจากบุญรวยคนนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งตัวบุญรวยเองเป็นหมอดูที่ได้เคยดูดวงชะตาให้คนมากมายเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องจากคำถามของลูกค้าดูดวงท่านหนึ่งของบุญรวยเอง ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก คำถามนี้มีอยู่ว่า ทำไมเข้าวัดทำบุญแต่ชีวิตไม่ดีขึ้นเลย เรื่องมีอยู่ว่าในวันหนึ่งที่บุญรวยนั่งเปิดไพ่อ่านดวงชะตา ดูดวงให้ลูกค้าตามปกติ แล้วบุญรวยก็แนะนำให้ลูกค้าท่านหนึ่งของบุญรวยให้หมั่นสวดมนต์อยู่เป็นประจำ จู่ๆลูกค้าท่านนั้นของบุญรวยก็ได้ถามคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า พี่คะทำไมหนูเห็นคนคนหนึ่งที่หนูรู้จักก็เข้าวัดเป็นประจำเลย ทำบุญก็เยอะซะด้วยในแต่ละครั้งเนี่ย ทำไมหนูถึงไม่เคยเห็นชีวิตของคนคนนั้นจะดีขึ้นมาเลยสักครั้งเดียว โดยส่วนตัวของบุญรวยเอง บุญรวยชอบคำถามนี้มาก และทุกคนควรจะตั้งคำถามนี้ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของทุกทุกคนเลยว่า ทำไมเวลาที่ทำดีแล้วมันไม่ได้ดี แล้วทำไมเวลาที่เห็นคนที่ทำไม่ดียังคงได้ดีอยู่ วันนี้บุญรวยมีคำตอบค่ะ ก็เป็นคำตอบของหมอดูคนนี้นี่แหละค่ะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ในวันนั้นบุญรวยตอบคำถามให้ลูกค้าดูดวงของบุญรวยไปว่า น้องเห็นเขาเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำก็จริง แต่น้องรู้ไหมว่าเบื้องหลัง หลังจากที่เขาทำบุญ เขาทำบาปใดๆเพิ่มหรือเปล่า นี่เป็นคำตอบสั้นๆที่บุญรวยตอบน้องคนนั้นไปในวันนั้น แต่ลึกๆแล้วในคำตอบนี้มีความหมายที่ซ่อนอยู่ข้างในอยู่อีก คำตอบที่มากกว่านั้นคือ จากประสบการณ์ที่สังเกตชีวิตของคนหลายๆคน รวมถึงสังเกตชีวิตตัวบุญรวยเองมาเป็นเวลานาน ทั้งหาคำตอบ ทั้งตั้งคำถามตลอดมา บุญรวยเองเป็น เป็นหมอดูคนหนึ่งที่รู้จักทุกข์ ว่าทุกข์คืออะไร และหาทางพ้นจากทุกข์นั้นมาทั้งชีวิต และสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งชีวิตนี้คือทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราทุกๆคน ล้วนแต่เป็นทุกข์ที่เราสร้างกันขึ้นมาเองด้วยกันทั้งนั้นเลย ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว และทั้งที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำ และไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนกระทำ ว่ากันง่ายๆเลยจากประสบการณ์ที่บุญรวยเห็นคนที่ไปวัดที่รู้จักกันนี่แหละค่ะ ไปวัดดีดี แต่ก็ยังสร้างกรรมทางวาจา บางคนนินทาว่าร้าย บางคนโกหก บางคนถึงกับใส่ร้ายผู้อื่นให้ได้รับความเสื่อมเสีย บางคนเข้าวัดนะ แต่โกงที่ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง บางคนเข้าวัดนะ ทำโรงทานบ่อยด้วย แต่ยังยักยอกทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ต้องไปอธิบายข้ออรรถข้อธรรมอะไรกันให้ละเอียดลึกซึ้งกันมากไปกว่านี้หรอกค่ะ ท่านผู้ฟังที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ คงรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นบุญหรือเป็นบาป บางคนเข้าใจผิดมากๆว่า ไม่ว่าฉันจะทำบาปใดๆมา เข้าวัดแล้ว คือได้ชุบตัวแล้ว คือสะอาด คือฉันดี จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ผลของบาปที่ทำไว้นั่นแหละค่ะ ที่มันส่งผลต่อชะตาชีวิต ให้ต้องได้รับวิบากแห่งกรรมนั้นๆ ที่เราทุกคนสร้างมันขึ้นมาด้วยกันเองทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วบุญหรือความดีที่เราทำล่ะ เมื่อไหร่มันจะได้ เมื่อไหร่มันจะมาให้ผล ก็ขอตอบตามแบบหมอดูแล้วกันนะคะว่า ถ้าทำดีจริงนะ ได้ดีแน่นอนค่ะ บุญรวยมีลูกค้าประจำที่มาดูดวงกับบุญรวยอยู่เป็นประจำ ลูกค้าบางท่านอดทนทำงานหนัก ซื่อสัตย์ กตัญญู ไม่นานนัก ไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินจะรอไว้ บุญรวยก็เห็นชีวิตของคนคนนั้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเลย และดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วย แม้ว่าอาจจะต้องอดทนฟันฝ่า ทำไปด้วยความซื่อสัตย์ตั้งมั่น บุญรวยก็ไม่เคยเห็นความดีนั้น ทรยศใครเลยเด้อล่ะ สุดท้ายก็ได้ดีอยู่เด้อล่ะ ก็ด้วยบุญกรรมนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เราได้เกิดมา วันนี้เดือนนี้ ปีนี้ เวลานี้ ทำให้หมอดูทั้งหลาย สามารถถอดรหัสกรรมของทุกๆท่านออกมาตีความได้ว่าชีวิตชะตากำลังจะเป็นอย่างไรในช่วงใด แต่นับจากวินาทีนี้ ท่านควรสร้างกรรมใหม่นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากนี้เป็นต้นไป ทางบุญรวยเองเนี่ย กล้าการันตีได้เลยว่าเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้และให้เลวลงได้ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราทุกๆคนนั่นเองแหละค่ะ สำหรับทางช่องบุญรวยชาแนลจากเมื่อก่อนก็ได้พยายามทำคลิปทำนายดวงชะตาตามราศีตามลัคนาราศีที่เกิดไว้ แต่พอมาสักระยะหนึ่งก็เห็นว่าเป็นการยากมากที่จะพยายามพยากรณ์ชะตาชีวิตให้คนในราศีนั้นๆได้ตรงเป๊ะๆ เพราะแต่ละท่านก็อาจจะมีราศีเดียวกันแต่คนละลัคนา คนละเวลาเกิด คนละอาชีพ คนละกรรม ต่างกรรมต่างวาระกันไป ทางบุญรวยจึงเปลี่ยนมาเป็นการเล่าเรื่องจากประสบการณ์การเป็นหมอดูของบุญรวยแทน ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว บุญรวยก็จะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างคำอธิบายนี้นะคะ ค่าวิชาชีพท่านละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไงก็ตามฝากกดติดตามช่องบุญรวย ชาแนล ไว้ด้วยนะคะ ขอฝากช่องบุญรวย ชาแนล ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วย เรายังจะมีเรื่องเล่าอีกมากมายที่เป็นเรื่องเล่าของหมอดูสำหรับทางช่องบุญรวย ชาแนล ไว้ให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกัน สำหรับวันนี้บุญรวย ชาแนล ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ฟังมาถึงวินาทีนี้ แล้วก็ กราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ